ตลาดนัดปากทางวัดไทรวันนี้งบ หนึ่งพัน บาทแลกตังไว้รอแล้ว ร้านไหนจะถูกใจคนดูทางบ้านบ้าง มีหลายกระแสบอกว่าให้ไปลองร้านนั้นสิ ลองร้านนี้สิ ร้านนั้นอร่อย ร้านนี้อร่อย เราไม่รู้หรอกว่าอร่อยไม่อร่อย เราเลยต้องมาด้วยตัวเอง วันนี้เราจะมาเก็บเพิ่มเติมกันไปกันจ้า เดินเข้ามาจ้ะบอกเลยว่ากลิ่นไก่หอมมาก เพราะว่านี่คือร้านไก่อบโอ่งลุงชา ไก่สีน่ากินแล้วก็กลิ่นหอมมากใช้เป็นกล่องเล็กแล้วกันเนาะหกสิบบาท ร้านแรกไปจ้ะ นี่จ้า ไก่อบโอ่งกล่องนี้กล่องเล็กห้าสิบห้าบาท ไก่ข้าวเนื้ออร่อยมาก อันนี้แบบจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมากแต่น้ำจิ้มมะขามอืมอร่อยกินกับไก่คือดีเลย ไก่อบโอ่งแต่ตอนนี้อบอ้าวอันนี้จ้า นี่จ้าเขาเป็นเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดชิเมจิพันมาแบบนี้เลยจ้า ไม้ละแค่ยี่สิบบาท เดี๋ยวดูตอนย่างเสร็จว่าจะน่ากินขนาดไหน เดินมาไกลๆนึกว่าเห็ดปลอม แต่ที่นี่คือเห็ดจริงนะจ๊ะ ดูชิ้นดิ เห็ดจริงอ่ะ ใหญ่ได้ขนาดนี้บอกเลยว่าน่ากินสุดๆ นี่จ้า สโลแกนร้านนี้คือเห็ดที่คนเท่ๆเขากินกันอุ้ยดูดิ มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็สาหร่าย อร่อยโอ้น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอะเห็ดก็เคี้ยวแบบกรุบๆชุดละสี่สิบเก้าบาทเองอะเลือกรสชาติได้ด้วย อันนี้ต้องโดน นี่จ้า บอกเลยว่าสายหม่าล่าต้องถูกใจ อันนี้เป็นชิเมจิกับเห็ดเข็มทอง พันเบคอนมาแบบช่ำๆแล้วราดด้วยอะไร หม่าล่า อืมอร่อย หูร้อนแต่อร่อย อันนี้ไม้ละยี่สิบบาท ดีมาก เป็นซีฟู้ดผสมกับหม่าล่าเลิศจริงๆ ร้านนี้ต้องโดน เราไม่ได้มาหาแค่ของกินที่สำเร็จรูป แต่ว่าเดินมาเจอคุณลุงขายปลาทูมัน ชิมตอนนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นคนชอบกินปลาทูมันอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าของคุณลุงจะอร่อยจริงๆ ได้มาแล้วจ้าปลาทูมันสามสิบบาท ต้องเอาไปทอดกิน บอกเลยว่ากลิ่นมันจะหอมมากปลาทูมันต้องร้านนี้เลยจ้า บอกแล้วว่าวันนี้เรามาหาของกินจริงๆจ้า ร้านนี้กะเพราเขาคนต่อแถวยาวมากกะเพราลุงอ้วนกล่องละสามสิบบาท แต่มีทั้งไข่ดาว มีกะเพราให้เลือกหลายแบบ แล้วของเขาการันตีเรื่องความเผ็ด แต่เขาจะมีแบบเผ็ดน้อยนะ สั่งเขาได้เดี๋ยวลองดูกันว่าอร่อยขนาดไหน ว้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว หืม กะเพราที่ถูกต้องอ่ะอร่อยมากหืมดีอ่ะ เข้มข้นอิ่มเขามีกับข้าวหลายอย่างมากเป็นเมนูผัดๆทั้งนั้นเลยแบบเริ่มต้นสามสิบบาทต้องร้านนี้จ้าลุงอ้วนกะเพราเผ็ด บอกเลยว่าเดินมาเหนื่อยๆน้ำลำไยคือที่สุดคือตลาดเขาเดินโป่งมากแต่ว่าแดดมันร้อนแค่นั้นเลย ชื่นใจน้ำลำไยหวานเจี๊ยบ ร้านนี้เลยจ้ายี่สิบห้าบาท มีงบหนึ่งร้อยก็กินหอยได้นะจ๊ะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านมาหาหอยหอยเขาเยอะจริงวันนี้เราอยากกินหอยแครงแบบเลือดๆเลยไปจ้า ว้าวหอยมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด
Action.
หืมน้ำจิ้มดีมาก เป็นซีฟู้ดที่ถูกต้อง หอยสดมากไม่มีกลิ่นเลย นอกจากหอยที่ว่าเด็ดแล้วกุ้งแช่น้ำปลาอันนี้บอกเลยว่าห้าสิบบาทแล้วดูโอ้โหกุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะไปจ้ะ กุ้งสดมากซีฟู้ดดีเด้งดึงหอมเจียวเขาอะคือดีมากหอมมากร้านนี้ต้องโดนอันนี้ห้าสิบบาทมีเงินสามบาทก็กินหมูปิ้งได้ไม่คิดว่าจะเดินมาเจอหมูปิ้งสามบาทกับร้านนี้จ้าหมูปิ้งโบราณสามบาทลอง อืมเขาเรียกว่ากลิ่นพวกแบบพริกไทยอะเครื่องหมักเขาอะกลิ่นดีมากประมาณละสามบาทกินกับข้าวเหนียวเขาแบบเลิศแต่เขาไม่ได้มีแค่หมูปิ้งเขามีหมูสะเต๊ะด้วยลองกินหมูสะเต๊ะเขากันนี่จ้าหมูสะเต๊ะเขาก็มีจ้ามาพร้อมน้ำจิ้มแล้วก็ผักเคียงแบบนี้เลยพร้อมกับน้ำอาจาดด้วยกล่องนี้หกสิบบาทกล่องเล็กไปจ้ะ หมูนิ่มเข้มข้นมากอร่อยหมูนุ่มด้วยดีอะไม่ควรพลาดดีนี่จ้าใครอยากกินขนมชิ้นละสองบาทตลาดนี้เขามีแต่อะไรบาทสองบาทสามบาทเลือกได้เลยมีหลายแบบมากแบบสอดไส้ข้างในก็มีน่าสนใจมากเราเนี้ยจะมาลองมาดูกันจ้าชิ้นละสองบาทรสชาติเป็นไงเป็นชิ้นที่พอดีคำมากๆอืมอร่อยไส้ข้างในแบบมีพอดีนะไม่ได้เยอะแบบล้นขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้น้อยอร่อยจริงเนื้อสองบาทไปย่างกระเพาะปลาร้านนี้บอกเลยว่ามีแต่คนคอมเมนต์มาว่าต้องลองและเขาขายแค่ยี่สิบบาทกระเพาะปลาสองพี่น้องร้านนี้จะมีดีอะไรทำไมมีแต่คนบอกว่าต้องมาร้านนี้ต้องกินให้ได้ไปจ้านี่จ้ากระเพาะปลา ยี่สิบบาทได้ทั้งเส้นได้ทุกอย่างเฮ้ยมีไข่มีโอ้โห น่ากินจังอ่ะยี่สิบบาท อืมคือคุ้มเกินคุ้มแล้วนะ รู้แล้วว่าทำไมทุกคนบอกว่าต้องมาลองร้านนี้กระเพาะปลาสองพี่น้องกินอิ่มไหมเท่าไหร่นะรสชาติดีด้วย ทาโกยากิเขาก็มีจ้าร้านนี้ทาโกะแค่ลูกละห้าบาทมีไส้ให้เลือกเยอะมากเดี๋ยวเรามากินกันแบบเล็กๆน้อยๆลองดูว่าจะเอาไส้ไหนไปบ้างได้มาแล้วจ้าลูกละห้าบาทแล้วดูข้างบนท็อปปิ้งด้วยสาหร่ายว้าวทุกไส้ที่เขามี อืมกรอบนอกนุ่มในแล้วข้างในก็คือรู้เลยว่ากุ้งแน่นอนซื้อกลับไปกินบ้านเลย บาร์บีคิวไม้ละห้าบาทแล้วอันนี้เขามีให้เลือกเยอะด้วยนะหมูเบคอนไส้กรอกไก่แล้วก็แฮมเห็ด โอ้ยคุ้มค่าแล้วห้าบาทอ่ะร้านนี้ต้องโดน บุฟเฟ่ผลไม้จ้าตักได้ไม่อั้นคือตักได้แค่ไหนเอาไปเลยจ้ะเขามีราคาถ้วยตั้งแต่สามสิบเก้าไปจนถึงแปดสิบเก้าบาทวันนี้ที่เราเลือกมาคือสี่สิบเก้าบาทเรามาดูกัน พอแล้วเนาะเรากินแบบกรุบกริบกรุบกริบได้มาแล้วจ้าคือพอตักเสร็จใช่ปะเขาจะไปคลุกเอ่อน้ำจิ้มเนาะเลือกได้ด้วยว่าจะเอาน้ำจิ้มแบบไหนวันนี้เราจัดกะปิ อืมเฮ้ยอร่อยตื่นมีแรงเดินต่อเลยไป เดินต่ออีกสิบร้าน ดีร้านนี้มีผลไม้ให้เลือกหลายแบบมาก แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกหลายแบบมาก ต้องมาลองชิมก่อนเลย ตอนแรกว่าจะซื้อแค่แบบห้าไม้หกไม้ ต้องซื้อเป็นสิบแล้วอะโอ้ยน้ำจิ้มอร่อยมากไม้หกบาทเองอะดีเนี่ยคือน้ำจิ้มเด็ดมากต้องโดน ได้มาแล้วเจ้าดังของถนนคนเดินด้วยบอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ดมากคือถ้าไม่ได้ลองร้านนี้นะมาไม่ถึงตลาดนี้ไปจ้าก๋วยเตี๋ยวแห้งร้านนี้ยี่สิบห้าบาทเขาบอกว่าไม่ต้องปรุงถ้าเราไม่ได้กินเผ็ดจริงๆเพราะว่าเขาปรุงมาแล้วจ้า ไปจ้า เขาคลุกซอสมาแล้วละอร่อยละยี่สิบห้าบาทอ่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งเจแอนร้านนี้เลยจ้า นี่จ้าร้านหิ้วถุงชายี่สิบบาทแล้วมีให้เลือกเยอะมากชาไทยชาเขียวกาแฟโกโก้นมชมพูโอเลี้ยงชาดำชามะนาวเก๊กฮวยลองชิม กลิ่นชาหอมมากเลยรสชาติชาได้รสชาติจริงๆด้วยต้องแวะร้านนี้จ้าหิ้วถุงชา นี่จ้าเดินมาเหนื่อยๆบอกเลยว่าร้านนี้หิวใจได้ไม่แพ้น้ำเย็นเลยจ้าเพราะว่าเป็นลูกชิ้นปั้นสดแม่พิมพ์ไม้ละสิบบาทแล้วที่สำคัญไม่ได้มีแค่หมูมีเนื้อเนื้อมีธรรมดาด้วยมีเอ็นด้วยโอ้โหบอกเลยว่าอะไรมันจะได้ขนาดนั้น น้ำจิ้มอร่อยมากเขาปั้นกันสดๆหลังร้านโคตรดี นี่จ้าเดินมาเจอขนมหวานร้านคุณป้าเป็นลูกชุบสีสันสวยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวต้องดูว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยแต่กรอบแค่นี้ก็กรอบแล้วแล้วก็ไม่หวานมากกำลังดีใครที่มาหาขนมหวานทานตลาดนัดวัดไทรมีเราต้องเป็นของป้าจุ๋มคนนี้ด้วยจ้ามาตามกันเยอะ นี่จ้างบหนึ่งพันบอกเลยว่านี่คือตลาดละลายทรัพย์ที่ดีที่สุดในนครชัยศรีเลยเพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอในตลาดอะยังมีร้านค้าอีกหลายร้านมากที่อาหารดีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกถ้า อี พี นี้กระแสดีมาต่อจะเอาให้ครบทุกร้านให้ได้ยิ่งมีร้านใหม่มาก็ยิ่งเจอกันรอบหน้าแล้วมาเจอกันที่นครชัยศรีที่นี่ที่เดิมสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมร้านนี้ที่ตามหาด้วยนะคะบอกเลยว่าเราจะคัดแต่ร้านดีมีคุณภาพร้านอร่อยที่ถูกใจทุกคนแน่นอนถ้าไม่เชื่อลองไปดูหลายๆคลิปที่ผ่านมามีแต่คนเม้นว่าอันนี้อร่อยจริงอันนี้ดีจริงเพราะว่าอะไรเราคัดมาแล้วจ้าว่าร้านนี้ควรที่จะตามหา ไปกันจ้า